Conversation with God สนทนากับพระเจ้า การพูดคุยที่ไม่ธรรมดา เล่ม2 โดย Neale Donald Walsch อัฐพงศ์ เพลินพฤกษาแปล ตอน 14 นีล ผมรู้สึกงงๆ ขอย้อนกลับนิดได้ไหม เพราะเหมือนข้อความจะขัดแย้งกันอยู่ ผมรู้สึกว่าท่านบอกว่า บางครั้งการช่วยเหลือที่ดีที่สุดที่เราทำให้ผู้อื่นได้คือ ปล่อยเขาไปตามลำพัง แล้วผมก็รู้สึกว่าท่านจะพูดว่า อย่าพลาดที่จะช่วยคนอื่น เมื่อเห็นว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ สองประโยคนี้ผมว่ามันดูขัดกันนะ พระเจ้า ขอขยายความสักหน่อย อย่าให้ความช่วยเหลือในแบบที่ทำให้คนอื่นอ่อนแอลง อย่ายัดเยียดความช่วยเหลือที่เธอคิดว่าจำเป็นต่อเขา ให้คนคนนั้นหรือประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือรู้ว่า ทั้งหมดที่เธอมีคืออะไร จากนั้นก็ฟังว่าเขาต้องการอะไร แล้วดูว่าเขาพร้อมรับสิ่งไหน จงช่วยเรื่องที่จำเป็น ผู้คนมักพูดหรือแสดงออกด้วยพฤติกรรมว่า ตนแค่ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่ว่าสิ่งที่เธอคิดอยากให้นั้นจะเป็นอะไรก็ตาม บางทีของขวัญชิ้นเยี่ยมที่สุดที่เธอจะให้ได้คือ ปล่อยเขาตามลำพัง แต่ถ้าในภายหลัง เขาอยากได้หรือปรารถนาสิ่งอื่น จะมีเหตุให้เธอสังเกตได้เองว่า ใช่เวลาให้ของขวัญหรือยัง ถ้าใช่ก็จงให้ไป ทั้งนี้ พยายามอย่าให้ในสิ่งที่ทำให้เขาอ่อนแอลง สิ่งที่ทำให้อ่อนแอก็คือสิ่งที่เสริมหรือสร้างการพึ่งพิง จริงๆแล้ว เธอมีวิธีช่วยคนอื่นในแบบที่ทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นเสมอ การดูดายต่อความทุกข์ยากของผู้ต้องการความช่วยเหลือจริงๆนั้น ไม่ใช่คำตอบ การช่วยน้อยเกินไป ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คนเข้มแข็งกว่าการช่วยมากเกินไป การมีจิตสำนึกขั้นสูงนั้น เธอไม่อาจจงใจละเลยความทุกข์เข็ญของเพื่อนมนุษย์ ปล่อยให้เขารับกรรมที่ตัวเองก่อ คือของขวัญสูงสุดที่เธอให้เขา ทัศนคติเยี่ยงนี้คือความหลงตนและลำพองในระดับสูงสุด เป็นเพียงการหาความชอบธรรมให้กับการไม่ไยดีของเธอ ฉันขอเอ่ยถึงชีวิตและคำสอนของเยซูอีกครั้งตรงนี้ ด้วยเหตุที่เยซูคือผู้บอกเธอว่า ฉันจะกล่าวกับบรรดาผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของฉันว่า ท่านผู้ได้รับพระพรจากเรา มารับมรดกของท่านเถิด คืออาณาจักรที่เตรียมไว้สำหรับท่านตั้งแต่ครั้งสร้างโลก เพราะเมื่อเราหิวท่านก็ให้เรากิน เรากระหายท่านก็ให้เราดื่ม เราเป็นคนแปลกหน้า ท่านก็ต้อนรับเราไว้ เราต้องการเครื่องนุ่มห่ม ท่านก็ให้แก่เรา เราเจ็บป่วย ท่านก็ดูแล เราอยู่ในคุก ท่านก็มาเยี่ยม แล้วผู้ชอบธรรมจะทูลฉันว่า พระองค์เจ้าข้า เมื่อใดกันที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ทรงหิว และได้เลี้ยงดูพระองค์ หรือเห็นพระองค์กระหาย และได้ให้พระองค์ทรงดื่ม เมื่อใดกันที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์เป็นคนแปลกหน้า และได้ต้อนรับไว้ หรือถวายฉลองพระองค์เมื่อทรงต้องการ เมื่อใดกันที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ประชวรหรืออยู่ในคุก และได้ไปเฝ้าพระองค์ และฉันจะตอบพวกเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า สิ่งใดที่ท่านกระทำแก่ผู้เล็กน้อยที่สุด คนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรา ท่านก็ได้กระทำให้แก่เราด้วย นี่คือความจริงของฉัน ยืนหยัดชั่วนิรันดร์กาล